สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราไปดูวิธีการลงคลิปยาว 3-5 นาทีกันนะครับ ก่อนอื่นให้เราไปที่ Facebook ของเราครับ แล้วเลือกมาที่ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ช่องนี้นะครับ คลิกครับ จากนั้นให้เลือกช่องรูปภาพหรือวิดีโอตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ พอเข้ามาตรงแกลเลอรี่ของเรานะครับ ก็จะมีคลังวิดีโอที่เราเตรียมไว้ ยกตัวอย่าง ผมเลือกวิดีโอตัวนี้ไว้นะครับ ความยาววิดีโอคือ 4 นาที 4.04 นาทีนะครับ